สวัสดีครับผมฟอนเทียนะครับผมวันนี้ เจอกันอีกแล้วครับผมใน patch 4.3 นะครับเกม Star Citizen นะครับอันนี้เป็นยาน Avenger Titan นะ Avenger Titan เนี่ยครับเป็นแพ็ค Starter ที่สเปคค่อนข้างจะ OP นิดนึงเรื่องปืนเรื่องอะไรนะครับ นะฮะเรื่องปืน shield อะไรเงี้ยมันให้มาเยอะกว่า Starter ปกติค่อนข้าง เยอะเลยนะสเปคมันทำ over มากถึงแม้ว่ารูปทรงมันจะเป็นเหมือนแบบยานอวกาศโง่ๆเก่าๆนะครับแต่เป็นยานที่ดีอีกลำหนึ่งเลยที่ ผู้เล่นที่เป็นแบบเริ่มใหม่นะครับเพิ่งเริ่มแรกแล้วก็ไม่รู้จะเอายานลำไหนลำนี้ก็ต้องการ firepower อันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ถามว่าแพ็กเกจเนี่ยครับมัน ซื้อได้ที่หน้าเว็บนะหน้าเว็บมี ผมก็ถามตอบไปด้วยเลยแล้วกันครับผมตามคำถามที่เขาถามมาแล้วกันผมจะรีวิวกันบ้านๆตามนั้นเลย ไอตัวแพ็ก Avenger Titan เนี่ยครับหน้าเว็บอะครับไปอยู่ที่75เหรียญ นะครับผมดอลลาร์นะเป็นดอลลาร์สหรัฐนะครับในเกมก็มีขาย ครับผมในเกมจะมีอยู่ที่เมืองรอวิวร้านนิวดิวนะครับราคาในเกมจะอยู่ที่ 1,358,280 AUEC นะครับเป็นค่าเงินในเกม ปืนครับผมปืนเนี่ยครับข้างหน้านี่เป็น Gatling นะก็คือเป็น ballistic ก็คือเป็นกายภาพครับไม่ใช่เป็นพลังงานเหมือน พวก เลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยครับผม พวกนี้จะเป็นปืนแบบปืนกลหนักเลยครับผมไซส์4ครับมันให้ไซส์4มาเลยนะ ยานแพ็ค starter ส่วนใหญ่แล้วนะครับราคาประมาณนี้จะอยู่ประมาณไซส์2มีไซส์4อยู่ลำหนึ่งก็คือรู้สึกว่าน่าจะเป็น Intrepid แต่ให้ปืนไซส์4มาโดดๆเลยเป็นเลเซอร์ เดิมๆเป็นเลเซอร์ repeater ครับ อันนี้จะให้ ballistic size 4มา1กระบอกนะครับผมแล้วก็ cannon เลเซอร์นะครับอีก2กระบอก cannon เลเซอร์เนี่ยจะไม่เหมือนกับเลเซอร์ repeater นะครับมันจะยิงช้าช้ามากๆแต่ว่า ถ้าบินจ่อๆใกล้ๆยิงโดนทีนี่ก็จุกเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นไซส์3นะครับผมเป็นให้ไซส์3มา2กระบอกซ้ายขวา นะครับ ลำนี้เนี่ยข้อเสียมีอยู่อย่างหนึ่งคือไม่มี storage นะครับไม่มีแบบว่าเรากด storage แล้วก็ใส่ของเข้าไปชั่วคราวได้อะไรเงี้ยครับ มันจะมีแค่ cargo grid นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับอ้อ missile นะครับ missile เนี่ยจะให้มาเป็น ไซส์2ทั้งหมด4ลูกนะครับเนี่ยนะครับมันจะอยู่อย่างเงี้ยครับ4ลูกนะครับ ซ้ายขวานะข้างหลังจะเป็นที่ใส่ cargo นะครับเดินเข้ามาใกล้ๆอย่างนี้จนเห็นนี่นะครับจนมันขึ้นเองหรือไกลไม่มีนะเข้ามาใกล้ปุ๊บจะมี Open Door เห็นไหมครับเปิดประตูกด F เปิด ถอยเดินถอยหลังมาหน่อยมันเคาะหัวเอานะครับหรือเดินหลบไปข้างก็ได้ สามารถที่จะขึ้นมาเนี่ยครับ เป็นยานที่พาเพื่อนไปได้นะครับแต่ว่าเพื่อนต้องอยู่ข้างหลังเนี่ยนะมันทำอะไรไม่ได้เลยหรือเนี่ยครับนอนได้แค่ที่เดียวนะครับไม่มีที่นั่งไม่มีอะไรเลยเป็นยานโมเดลเก่า นะ Component ช่องใส่ในนี้มันไม่มีนะครับ รู้สึกจะซ่อน ในนี้มันไม่มีนะ มันจะซ่อนหมดเลย ปกติมันอยู่อย่างเงี้ยครับ มันจะอยู่นี่นี่นี่อะไรเงี้ยครับ โอเค ไม่เป็นไร เราสามารถที่จะกล่อง SCU นะครับ มาวางได้ใส่ของได้อยู่ที่ 4เหรอ จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ 8 SCU ป่ะ อ๋อ โอเค 8 SCU นะครับ ใส่ของได้ที่ 8 SCU แต่ไม่มีเนี่ยครับ storage นะครับ เดินเข้ามาไม่มี storage เห็นไหมครับ มีระบบที่จะมาข้างหน้าคือพวก ดับเพลิง <laughs> มีไฟไหม้ต้องมานั่งดับเพลิงนะครับ นะฮะ component อะไรนะครับ ตู้ไอน่าจะเป็นของ engineer นะครับ แต่ว่ามันยังไม่มา ไม่รู้ว่าตู้ ไม่รู้ว่าจอตู้จออะไรเหมือนกันนะครับ เข้ามาถึงปุ๊บก็จะเป็นห้องคนขับเลย เป็นห้องคนขับเลยครับผม <laughs> ไม่มีฟังก์ชันอย่างอื่นเลยนะ เราลองนั่งดู หน้าจอนะครับผมจะเป็นแบบUI จะเป็นแบบเก่าๆอย่างเงี้ยครับ กด U เพื่อเปิดเครื่องนะครับ I เพื่อเปิด Engine นะครับ ไม่เปิด Engine นี่คือบินไม่ขึ้นเลย นะครับชาวว่าเช็คว่าเปิด Engine ขึ้นหรือยังนะครับ อันแรกเลยดูที่หน้าจอ นะครับ เนี่ยครับ จะมีอยู่ 3 อันนะครับ หน้าจอตรงนี้ 3ด้านซ้ายมือเห็นไหมครับ จะมีปืนนะครับผม Engine นะครับ และ Shield นะครับ Engine เนี่ย ถ้าเราไม่กดเปิด I จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเปิดปุ๊บจะเป็นขึ้นมาอย่างนี้นะครับ รู้สึกว่าอันนี้จะเป็น เพราะมันเป็น cannon ใช้พลังงานเยอะนะมันจะอยู่ที่ประมาณ3ขีดสุดละครับ ที่เหลือก็คือ เนี่ยครับ นี่คือเดิมๆนะครับ การปรับพลังงานนะครับ เราสามารถที่จะเอาสักเพิ่มไปสัก2ช่อง หรือไม่ก็เหลือแค่1ก็ได้ครับผม 1 หรือ2เนี่ยเก็บเอาไว้ได้ แต่มันใช้สำหรับไอ้นั่นเฉยๆ แล้วก็มาใส่ที่ชิลแค่นี้ครับ มันจะได้อยู่ประมาณนี้ นี่คือเครื่องcomponent และเครื่องเดิมๆเลย นะครับ ตัวปรับ ที่หน้าจอนะครับ มาดูทางขวานี่ก่อน เราสามารถใช้มาที่นี่ครับ พอเราเข้ามาเล่นแรกๆนะ มาที่หน้าจอนี้นะครับ รูปร่างนี้เลยนะ Gunnery นะครับผมมาเปิดไอตัว position line นะครับผมโชว์ position line เนี่ยครับ มันจะเป็นตัวที่ถ้าเห็นยานศัตรูเนี่ยมันหันซ้ายหันขวาบนล่าง เราจะเห็นมันล่วงหน้านิดนึงว่ามันจะไปทางไหนนะครับ เราจะสามารถที่จะไล่ตามมันได้ ง่ายขึ้นดีกว่า นะครับ โอเค และอีกอันนึงนะครับ อยู่ไหนนะนี่ หน้าจอนี้นะครับ จะเป็นหน้าจอที่บอกว่า ปืนเราเนี่ยครับ เราจะสามารถจะใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เห็นด้านบนซ้ายมือไหมครับ จะเป็น 2,000 ก็คือ แล้วก็ 25 25 2,000 เนี่ยครับ จะเป็นของปืนที่เป็นเดี๋ยวจะเขียนอยู่ป่ะครับ 2,000 เป็น Gatling นะครับ เป็นRevenant มั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดมันจะให้มานะครับ ผมอ่านไม่ค่อยชัดเหมือนกัน โอเคไม่เป็นไร เราสามารถติ๊กออกได้ว่าอันนี้ครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะติ๊กได้นะครับ ว่าเอาไม่เอานะครับเห็นป่ะ หน้าจอซ้ายบน ถ้าเราติ๊กออก <coughs> ขอไป ถ้าเราติ๊กออกเนี่ยครับ ตัว 2,000 จะหายไปเหลือแค่25 25 เนาะ นี่เราปรับสุดแล้วนะ ได้ 25 นัด นะครับ 25 นัดเนี่ยคือเป็น cannon นะครับ 2 กระบอกที่อยู่ซ้ายขวานะผมจะลองยิงให้ดูดีกว่า อันนี้คือยิง cannon นะครับ อัตราการเร็วเนี่ยคือเร็วเร็วของมันสุดแล้ว มันจะยิงช้าแต่แรงนะครับ แล้วก็ระยะค่อนข้างใกล้นะครับ ไม่ได้ไกล อ้อการ recharge กระสุนนะครับ จาก 0 ถึง 25 เนี่ย จะอยู่ประมาณสเปคมันบอกว่าอยู่ที่ประมาณ 8.83 วินาที ก็คือ 8 8 9 ประมาณ 9 วิอะครับ ประมาณ 8 9 วินะครับ ลองกันเลยดีกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 นิดๆประมาณ 8 วิ 8 9 วินะครับ ประมาณนี้เลย สเปคมันบอก 8.83 วินาที นะครับ จาก 0 ถึง 25 นัดนะครับ recharge จะประมาณนั้น เราสามารถที่จะปรับเลือก scroll เมาส์นะครับ เห็นด้านหน้าจอขวาไหมครับ เลือก scroll เมาส์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะครับ ว่าเราจะเลือกอันไหนนะครับเช่นว่าเราต้องการ ช่อง 2 นะครับ เราต้องการเป็นเอาแค่ ช่องแรกเป็น cannon หมด ชั้น 2 เป็นGatling อย่างเดียวนะครับ ปืนกล Gatling อย่างเดียว เราจะยิงแบบ Gatling ให้ดูนะครับ มันจะไม่ recharge นะครับ ยิงแล้วหมดไปต้องมาเติมสถานี นะครับต้องมาเติมที่สถานีหรือว่าพวกภาคพื้น หรือว่าสถานีใหญ่ก็ได้นะครับ มันจะยิง จะมี delay นิดนึง ครับผมนี่คือเห็นไหมครับ มันจะยิง และอีกอย่างหนึ่งคือจะมีค่าความร้อน เห็นไหมครับ พอร้อนปุ๊บมันจะหยุด ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ ถึงจะกลับมายิงได้ใหม่ทีหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็หรือเราจะยิงทั้งหมดเลยนะครับ เราจะยิงได้หมดเลย แล้วก็อันที่3ทุกอย่างก็จะใช้ได้หมด ฮะแล้วแต่เราตั้งค่านะครับ เรา scroll เมาส์เปลี่ยนโหมดได้ตลอดเวลานะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ ดูหน้าจอขวานะ ขวาล่างนั่นแหละครับที่ผมเลื่อนๆอยู่ นะครับ โอเค ทีนี้เราจะลองออกไปบินกันอ้อไอรอบๆเนี่ยครับ ไอตัวเนี่ยนะรอบๆเนี่ยก็คือ shield นะครับ เวลาที่โดนยิง shield จะลดลงนะครับ ถ้า shield ลดหรือว่า shield แตกหมดเนี่ยครับ ก็คือ shield หมดเนี่ยครับ มันจะยิงเข้าโดนเข้าเนื้อเราอย่างเดียวเลยนะครับ โอเค เราจะลองออกไปบินกันให้ดูว่าอัตราการบินเป็นยังไงบ้างนะครับ กด alternate ซ้าย alternate ขวา หรือว่าซ้ายอ๋อ alternate ซ้ายนะครับ และ N พร้อมกันนะครับ มันจะขอเรียก นะครับ Hangar Request Complete ก็คือสามารถเปิดดูได้แล้วนะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆลองดูค่อยๆนะครับ ค่อยๆออกมา ถ้าไม่แน่ใจนะครับ เปิด ให้เรา เปิดให้หมด แต่ผมใช้ IR นะ หรือกด F ก็ได้เนี่ยครับ ถ้ากด F ผมจะกดให้ดูเลยว่าเนี่ยครับ มันจะหันไปดูได้ว่าโอเค เรียบร้อยยังได้แล้วปุ๊บ แล้วก็กด Space Bar ลอยตัวขึ้นไปนะครับ กด Control เพื่อลง นะครับ Space Bar เพื่อขึ้น Control ซ้ายนะ ค่อยๆนะครับ หรือจะกด F4 เพื่อเปลี่ยนเป็นโหมดนี้นะครับ อีกอันนึง บางครั้งนะครับ เราลืมปิดอะไรทุกอย่างอย่างนี้ใช่ไหม ที่หน้าจอเรามีไม่ต้องลงไปนะ กด F4 กลับเข้าไปนะครับ บางครั้งเราเช็คก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมีปุ่มอะไรเยอะแยะที่ถ้ามันอันไหนปุ่มกดได้นะครับ จะเป็นสีเขียวๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราไล่ๆดูนะครับ ที่จอจะเขียว Interior นะครับ Open ครั้งหนึ่งมันจะเปิดทุกอย่างเห็นไหมครับ แล้วกดปิดอีกทีหนึ่งมันจะปิดทุกอย่าง นะครับ เห็นไหมครับ ปิดแล้ว ความเร็วนะครับ เห็นที่หน้าจอนั่น ตรงกลางซ้ายนะครับ มันจะมีหน้าจอเนาะ 29 เมตรต่อวินาที ถูกไหมครับ อันนี้คือผมยัง เขาเรียกว่าขาตั้งก็คือ landing gear นะครับ ยังอยู่ แล้วกด N เพื่อที่จะ ปลด เก็บนะครับ เพื่อจะปลดเก็บ landing gear นะครับ ความเร็วโดยปกติทั่วไปสูงสุดนะครับ อยู่ที่260ครับผม ไม่เกินนั้นครับผม Avenger Titan อยู่ที่ 260 เมตรต่อวินาที ความเร็วปกติเนาะ แต่ว่ามันจะลบมา 1 เสมอนะครับ เดี๋ยวครับ นี่จอเห็นไหมครับ 259 นะครับ อัตราการ boost นะครับ อยู่ที่ 610 มันอยู่ที่ประมาณ 609เดี๋ยวเห็นไหมครับ กดโหมด warp นะครับ กด B ค้างเพื่อเข้าโหมด warp นะครับ แล้วก็กดเร่ง ผมจะเร่งให้ดู สูงสุด นะครับผม มันจะอยู่ที่1029 นะครับ จะได้ประมาณ1,028 เอ้ย ไม่ใช่ดิ 1,425 ตัวทีนั้นมันความเร็ว missile ดีกว่า โอเค เนี่ยเห็นไหมครับที่จอนะครับ 1,400 เดี๋ยวก่อนนะครับ เมื่อกี้มันแสงมัน Nav mode ก็อย่างเงี้ยแหละ มันอยู่ที่ 1,400 ครับผม 1,425 เมตรต่อวินาทีนะครับ นี่คือความเร็วของ Nav mode ก็คือโหมด warp นั่นเอง เราสามารถกดหยุดได้ด้วยการ กด B นะครับ เกมนี้มีหน้ามืดด้วยนะครับผม โอเค ทีนี้นะครับ ปืนยิงเราดูยิงในอวกาศให้ดูแล้วกัน อันนี้คือ cannon นี่คือความเร็วที่ยิงออกไปนะครับ มันจะเร็วแค่นี้ แต่ว่าถ้าเราจ่อๆยังไงก็โดนนะครับ อันที่2 Gatling อย่างเดียว Revenant นะครับ ความเร็วจะอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือยิงพร้อมกันหมด โอเคนะครับ ส่วน missile นะครับ เราสามารถกด ตรงกลาง scroll เมาส์อะครับ พอข้างล่างมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ เห็นไหมครับ ด้านขวาล่างมันจะมีเขียนว่า Launch Missile นะครับ กดคลิกซ้าย เห็นไหมครับ กด T เพื่อล็อกเป้าอะครับ แล้วก็สามารถกด missile เราจะลองยิง missile แล้วกันอ้อ missile นะครับ เราสามารถได้สูงสุดอยู่ที่กด G นะครับ เห็นด้านขวาบน เอ้ย ขวาบน ซ้ายบน เห็นไหมครับ ตัว arm เนี่ยครับ มันจะมี1ใช่ไหมครับ ผมกด G เพื่อเป็น 2 3 4 สูงสุดได้4ลูกนะครับ เวลายิงจะยิงแบบนี้ 2อันแล้วกัน ยิงเปิด2อันนะครับ เราคลิกซ้าย Avenger Titan จะยิงแบบคู่นะครับผม จะยิงเป็นคู่ๆไปนะครับ นี่คือการยิง missile นะครับ ผมยิงให้ดูเฉยๆ นะครับ อีก2ลูก จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว dogfight นะครับผมจะเอาไป dogfight bounty ให้นะครับในคลิปอื่นๆนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปรีวิวอย่างเดียวจะได้ไม่สับสนกัน แล้วก็คลิปมันไม่ยาวเกินไปด้วยนะครับ การใช้องศานะครับก็คือการ speed นะครับ เอา speed องศาในการหันซ้ายหันขวานะครับผม ในการหันซ้ายหันขวาเนี่ยครับ มันจะอยู่ที่ 48.5 องศาต่อวินาทีนะครับ การเชิดหน้านะครับ การลงนะครับ มันอยู่ที่ 52.5 องศาต่อวินาที การลงหมุนซ้ายขวานะครับ อยู่ที่ 180 องศาต่อวินาทีนะครับ นี่คือสเปคของมันนะ โอเค เป็นไงบ้างครับ กับยาน Avenger Titan นะครับลำนี้ นี่คือรอบๆ ชัดๆ อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือตอนที่ติดเครื่องยนต์ขับอยู่นะครับ จะเป็นประมาณนี้ นะครับ นี่คือรอบยานนะครับ ด้านใต้ของยานนะครับ ด้านบน นะครับ สามารถกด Z เพื่อเปลี่ยนเพื่อแบบดูกด F4 และกด Z นะครับ มันจะเปลี่ยนมุมมองอย่างนี้ได้เนาะอยากดู นะครับ นี่คือเร่งอะไรประมาณนี้ครับ นี่คือ ยานแพ็ค Starter Avenger Titan นะครับ เป็นยานยอดนิยมอีกลำหนึ่งเนื่องจาก Firepower มันค่อนข้างสูง นะครับ และการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างที่จะโอเค ถึงแม้ว่าจะสู้Mustang ไม่ได้ แต่ก็ ใช้ได้เลยนะครับ อย่าง Mustang เนี่ยครับ เป็นไทเดิมๆมาเลยนะครับ จะเป็นไซส์2เองนะ 2 กระบอก เป็น Laser Repeater อันนี้ให้ไซส์4มา 1 กระบอก ไซส์3 2 กระบอก สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ไปซื้อปืนเปลี่ยนได้นะ สามารถซื้อปืนเปลี่ยนได้เปลี่ยนเป็น laser repeater ทั้งหมดหรือเป็น Gatling ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเป็น ballistic นะ โอเค อันนี้คือข้อมูลใน patch 4.3 นะครับผม เกมนี้ยังไม่เสร็จนะเป็นเวลาที่ข้อมูลมันอนาคตอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึง แต่นี่คือ guideline ที่ อย่างน้อยมันก็ไม่ได้หนีกันไปมากนะครับ บางคนมันเปลี่ยนแปลงนิดนึง ลบนิดนั่นลบอะไรลบสเปคลงมาหน่อยนึงทั้งเดี๋ยวบางครั้งแบบว่าเราไม่เห็นเป็นรูปธรรม มันนิดนิดหน่อยหน่อยจนเราบางครั้งเรามองไม่เห็นนะครับ ถ้าเราชอบเราถนัดเราก็ซื้อเลยนะครับเราก็จัดเลย สามารถซื้อเป็นเงินในเกมก็ได้นะ ซื้อแพ็ค45 ไม่ต้องซื้อแพ็ค80 นี้ก็ได้ ซื้อแพ็ค45ตัวมัสแตงมา เก็บเงินในเกมซื้อได้นะครับ นี่มันแค่ราคาในเกมเนี่ยประมาณ1.3 ล้านหน่อยๆเองนะ โอเค วันนี้ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ